เฮ้ยรถอะไรวะ ท่ออยู่ซ้ายนี่ แปลกไปอีกแบบครับ ไม่รู้รุ่นไหนนะครับผม อาจจะไม่ชินในการขับนะท่อดันไปอยู่ซ้ายมือ <coughs> เนี่ยครับท่อเบาก็จะเป็นไงนะครับไม่มีใครได้ยินครับผม โอ้โหติดบันไลเลยครับผม ติดมากเลยครับผม ไปรูไหนดีวะ เก้าโมงสิบสามครับก็ยังโอเคอยู่ครับ ขวาดีไหมเนี่ย เอาไงดีวะ ขวาก็ได้วะไม่ไหววะซ้ายมันไม่รู้ให้ไปเลย ขวาแล้วไปซ้ายข้างหน้าแล้วกันครับ นิดเดียวคงไม่ว่ากันนะ โอ้โหปติดปันไลเลยครับผม เมื่อยมือมากเลยครับผม ข้างในโคตรติดเหมือนกันครับ คิดว่าไปข้างในเราจะเร็วขึ้นนะไม่เลยนะ โอ้พี่ โทลิ่งครับโทลิ่ง โอ้ติดพี่คนเดิม บางคันก็ชิดให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ อาร์ สิบห้า ครับ วันนี้รถติดดีจริงๆครับ เสียงท่อดังกว่าผมอีกมั้งเนี่ย ล้อ อาร์ สิบห้า นี้เล็กกว่า M slaz นะครับ อืมติดจริงๆว่ะ โอ้ย เวียนหัวแล้วครับพี่น้อง อย่าเพิ่งเวียนหัวนะครับ สงสารคนขับก่อนครับแม่งติดทุกเลนนะครับ ปล่อยรถเร็วหน่อยครับพี่ตำรวจครับฝั่งโน้นโคตรติดแล้วเนี่ยโอ้ โอ้โหฝั่งนี้แม่งก็บันไลครับขอโทษครับพี่ มอไซค์ไปเลยนะครับ โอเค ไม่มีรถขับไปเลยครับ ติดอะไรวะเนี่ย วันนี้นรกจริงๆครับ หลบสิบล้อแป๊บนึงครับ นี่ครับเข้ามาข้างในก็ไม่มีรูให้ไปครับ แบบว่า คือมันจะจอดกันมั่วอย่างนี้นิดนึงครับ ชิดซ้ายมั่งชิดขวามั่งเหยียบเส้นมั่งอะไรจะเป็นอย่างเงี้ยครับ สาเหตุที่มอเตอร์ไซค์ต้องมานั่งแบบ ไปออกเลนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือ กรุงเทพมันเป็นอย่างเงี้ยครับ รถบางทีมันไม่มีระเบียบเลยครับผม มอไซค์ก็ ผมก็ต้องแทรกครับยอมรับครับ ข้างหน้าก็ติดเหลือเกินทางสั้นๆแค่นี้ ต้องมีงานอะไรแน่เลยครับผม หาที่หลบกันครับ ถนนก็แคบซะเหลือเกิน ไปกันไม่ได้จากเลนครับ <coughs> เชิญครับ ไม่ต้องถามร้อนครับตอนนี้ วันนี้อากาศ แถวบ้านนี่เย็นสบาย มาในเมืองโคตรร้อนเลย โอ้โหติดงานอะไรนี่เอง มาผิดวันจริงๆครับวันนี้ โอ้โหวันอะไรวะ ใส่ชุด นี้กันเต็ม คงมีอะไรสักอย่างครับ something ครับ something something แล้วก็แท็กซี่นี่ก็ รับผู้โดยสารแล้วก็รีบไปสิครับพี่น้อง ไปเลยสุดหล่อ สุดหล่อก็ไปไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้ เวรกรรม ความซวยมาตกที่เราแล้วครับ เฮ้ยนี่มันน้องตำรวจหล่อนี่หว่า ใช่ปะวะ โอ้โหถอยรถเข้าซอง ช้ามาก ให้ช่วยไหม ผมนี่สมัยจอดขับรถเก๋งนี่ต้องมานั่งฝึกจอดรถเข้าซองนะครับ แบบว่าต้องให้เร็วที่สุดเลย สิบวิต้องเข้าซองให้ได้แล้วครับ รถเก๋งอะไรเงี้ย คือเราต้องใช้ความเร็วครับ เดี๋ยวได้ซัดสักทีโอ้ บอก บี เอ็ม ครับ เอ็กซ์ หก ด้วยแพงด้วยเอา สายอีกแน่เลยครับ เจอไฟแดงนี้โอ้โหนี่ครับ เจ็ดโอ้ย เท่มากครับผม ท่อนี่อย่างกับท่อ MotoGP ครับผม ทรงนี้ถ้าขับนี่ไม่เมื่อยเหรอครับพี่ แฮนด์นี่ไปอยู่ข้างล่างเลยครับผม สวัสดีครับผม แรงครับแรงครับรถทรงนี้นี่คลาสสิกเลยครับผม แต่เวลาจะลุกนั่งนี่ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเวลาขับอยู่แฮนด์รู้สึกจะกดยิ่งกว่าปกติอีก สปอร์ตพันธุ์แท้ครับแฮนด์ไปอยู่ข้างล่างครับ นี่ปึ๊ดปึ๊ดอ้าวเฮ้ยเขียวแล้วเว้ย ไปแล้วครับพี่น้อง แซงโค้งเลยครับผม หมอบเลยครับผม สายแล้วครับ ชะลอนิดนึงครับ เบาเพลงแป๊บนึงครับ เชิญครับ เลี้ยวขวาได้ไหมเนี่ย รอก็ได้วะ <coughs> มีคนตัดให้ครับเราก็ตัดมาเลยครับนี่ครับไวเลยครับ ระวังรถออกจากซอยครับ ที่ไหนมีซอยที่นั่นมีรถพุ่งออกมาได้ครับ เนี่ยครับ กำแพงนี่เป็นมุมอับบังรถข้างใน ไม่รู้ไม่มีกระจก ทรงเว้าเลยนะครับให้ดูรถออกจากซอยอะไรเงี้ย เนี่ยกระจกอย่างเงี้ยนูนดิทรงนูนเนี่ย ขับมันอย่างเงี้ยอันตรายครับ ตามซอกตามซอยนะครับ บางทีเรามองไม่ค่อยเห็นหรอกครับ สวัสดีครับก็ นี่ครับ ตามถนน อย่างเงี้ยครับ <coughs> ที่ไหนมีซอยเยอะนี่เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับผม แล้วก็จุดบอดสายตานะครับเวลาเราขับอย่างเงี้ยเราจะมองไม่เห็นคนที่เดินผ่านหน้ารถเก๋งคันนี้นะครับผม อันตรายมากครับ มันเป็นจุด จุดบอดสายตาครับผม บางคันคิดว่าข้างรถจอดทำไมวะอะไรเงี้ยข้างหน้าโล่ง ห้ามเลยครับผม มีที่จอดไหมเนี่ย โหดูคติสองคันเลยวะชิบหายโอ้มีที่จอดพอดี เวลาเขาที่จอดชิดขวาไว้นะครับเพราะว่าเราต้องตะแคงซ้ายจะได้มีพื้นที่พอครับ แล้วก็อย่าลืมล็อกดิสครับ ลดราคาเป็น <coughs> หมื่นเป็นแสน ดิสตัวละพันกว่าบาทซื้อมาล็อกเถอะคุ้มกว่าครับเนี่ยครับ พวกขโมยเห็นก็ ถอดใจไปนิดนึงละ <coughs> ขอไปครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ